เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจันจุฑา จันทร์สุวรรณค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวจุฑามาส เนียมสุ้นค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอเรื่องหลักการแนวคิด ทฤษฎีแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการจัดการคุณภาพการศึกษานะคะ ก่อนอื่นจะให้เพื่อนๆทุกคนนะคะทำแบบทดสอบก่อนเรียนเลยค่ะ ต่อไปนะคะจะมานำเสนอค่ะ
หลักการแนวคิดทฤษฎีแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการจัดการคุณภาพของการศึกษา ข้อที่หนึ่งนะคะ การจัดการคุณภาพการศึกษา การจัดการคุณภาพการศึกษา คือการจัดการกับคุณภาพ รวมถึงคำอื่นที่เกี่ยวข้อง เช่น การจัดการคุณภาพทั่วทั้งองค์การ ดังนั้นจำเป็นต้องทำความเข้าใจความหมายของศัพท์ต่างๆ แต่ละคำให้ชัดเจน ก่อนที่จะทำการอธิบายความหมายของคำว่าการจัดการคุณภาพค่ะ ความหมายของคุณภาพ คุณภาพนะคะ คือ คุณภาพเป็นคำที่กล่าวถูกกล่าวถึงในด้านต่างๆ มากมาย เช่น สินค้าและบริการที่มีคุณภาพ การทำงานที่มีคุณภาพ หรือบุคลากรที่มีคุณภาพ เป็นต้น ดังนั้นความหมายของคำว่าคุณภาพจึงมีความแตกต่างกันไปตามแต่บริบทหรือสถานการณ์ ความหมายของการจัดการ การจัดการเป็นคำที่หลายคนคงคุ้นเคยกันนะคะ เช่น การจัดการทรัพยากรมนุษย์ การจัดการธุรกิจ การจัดการความรู้ การจัดการเชิงกลยุทธ์ การจัดการการท่องเที่ยว การจัดการสิ่งแวดล้อม และการจัดการการบิน เป็นต้น ความหมายของการจัดการคุณภาพ การจัดการคุณภาพ เป็นคำที่ผสมผสานคำว่าการจัดการเข้ากับคำว่าคุณภาพ ทำให้ได้ความหมายของการจัดการคุณภาพว่า หมายถึงการจัดกระบวนการต่างๆให้มีคุณภาพ เริ่มตั้งแต่การออกแบบ การผลิต และการส่งมอบสินค้าที่มีคุณภาพให้กับลูกค้า โดยหัวใจสำคัญของการจัดการคุณภาพคือ การจัดกระบวนการต่างๆ เพื่อให้เกิดการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องค่ะ ข้อสอง หลักการจัดการคุณภาพการศึกษา การปฏิรูปการศึกษาตามแนวทางที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีเป้าหมายให้คนไทยทุกคนได้รับบริการทางการศึกษาที่มีคุณภาพทั่วถึงและเท่าเทียมกัน จะเห็นได้ว่าในระบบการจัดการคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาจะต้องมีการกำหนดมาตรฐานและแผนการทำงาน มีการติดตามและประเมินผลการดำเนินงานตามแผน และมีการดำเนินการแก้ไขปรับปรุงผลการดำเนินงาน เพื่อให้ได้มาตรฐาน องค์ประกอบในการจัดการศึกษาที่สำคัญมี สี่ ประการนะคะ คือปัจจัยนำเข้า กระบวนการผลิต ผลผลิต และข้อมูลป้อนกลับ มีคุณภาพและดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ นำมาซึ่งคุณภาพ ข้อ สาม แนวคิดเกี่ยวกับการจัดการคุณภาพการศึกษา มีแนวคิดหลักในการดำเนินการ หก ส่วน คือ หนึ่ง ตัวแบบลูกค้า หรือผู้ป้อนวัตถุดิบ ผู้ป้อนวัตถุดิบในที่นี้หมายถึงผู้ที่ส่งปัจจัยการผลิตให้กับองค์การตลอดจนพนักงานในองค์การ ข้อ สอง ศักยภาพในการควบคุมกระบวนการ หมายถึงความสามารถในการควบคุมการผลิตสินค้าและบริการให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และตอบสนองตามความต้องการของลูกค้า ข้อ สาม การจัดการโดยข้อเท็จจริง หมายถึงการให้ความสำคัญกับข้อมูลและสถิติต่างๆ เพื่อนำมาใช้วิเคราะห์ในการประกอบการตัดสินใจดำเนินการแก้ปัญหาภายในองค์กร เพื่อนำมาปรับปรุงให้ดีขึ้น สี่ การแก้ไขปัญหา หมายถึงการนำเอาข้อมูลข้อเท็จจริงมาช่วยในการจัดการปัญหาอย่างเป็นระบบ เช่น อาศัยผังก้างปลา ห้า หลักเศรษฐศาสตร์คุณภาพ หมายถึงการใช้หลักทางเศรษฐศาสตร์ในการวัดผลลัพธ์ ห้าจุดหนึ่ง ต้นทุนการทำตาม หมายถึงต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนป้องกัน ห้าจุดสอง ต้นทุนการไม่ทำตาม หมายถึงความผิดพลาดหรือความล้มเหลวอันเนื่องมาจากปัญหาด้านคุณภาพของผลิตภัณฑ์ เช่นของเสียหาย วัตถุดิบเหลือ ต้องทำงานซ้ำซ้อน หก การมีส่วนร่วมและทีมงาน หมายถึงการที่องค์กรจะดำเนินการเรื่องการจัดการคุณภาพให้ประสบความสำเร็จได้นั้น ต้องอาศัยความมีส่วนร่วมอย่างจริงจังของพนักงานในทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารระดับสูง ผู้จัดการ หัวหน้างาน หรือพนักงานระดับปฏิบัติการ ข้อ สี่ การบริหารการจัดการคุณภาพ หลักการและแนวคิด การกำหนดเกณฑ์คุณภาพการบริหารจัดการสู่ความเป็นเลิศมีพื้นฐานจากแนวคิดค่านิยมหลัก สิบเอ็ด ประการดังนี้นะคะ การนำวิสัยทัศน์ร่วมกัน การศึกษาที่ยึดการเรียนรู้เป็นแกนกลาง การเรียนรู้ขององค์กรและบุคคล การให้คุณค่ากับคณะครูบุคลากร ความคล่องแคล่ว กระตือรือร้น การมุ่งอนาคต การจัดการเพื่อให้เกิดนวัตกรรม การบริหารจัดการบนพื้นฐานของข้อมูลจริง ความรับผิดชอบต่อสาธารณะต่อสังคม การมุ่งเน้นผลลัพธ์และการสร้างคุณค่า มุมมองเชิงระบบ องค์ประกอบของระบบบริหารจัดการคุณภาพ มีทั้งหมด เจ็ด หมวดนะคะ หนึ่ง การนำองค์กร สอง การวางแผนเชิงกลยุทธ์ สาม การมุ่งเน้นผู้เรียนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย สี่ การวัด การวิเคราะห์ และการจัดการความรู้ ห้า การมุ่งมุ่งเน้นบุคลากร หก การจัดการกระบวนการ เจ็ด ผลลัพธ์ การวิ ข้อ ห้า นะคะ แนวทางการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนมาตรฐานสากล หลักการและเหตุผลของการจัดโรงเรียนมาตรฐานสากลกระแสโลกาภิวัตน์และและความเปลี่ยนแปลงของโลกที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ทั้งทางด้านวิทยาการและความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีสารสนเทศ ทำให้แต่ละประเทศไม่สามารถปิดตัวอยู่โดยลำพัง ต้องร่วมมือและพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน การดำรงชีวิตของคนในแต่ละประเทศมีการติดต่อสื่อสารซึ่งกันและกันมากมาย มีความร่วมมือในการปฏิบัติภารกิจและแก้ปัญหาต่างๆร่วมกันมากขึ้น ในขณะเดียวกันสังคมโลกในปัจจุบันเต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสารทำให้ต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะและมีการตัดสินใจที่รวดเร็วเพื่อให้ทันกับเหตุการณ์ในสังคมที่มีความสลับซับซ้อนมากขึ้น สิ่งเหล่านี้นำไปสู่สภาวะของการแข่งขันทางเศรษฐกิจ การค้าและอุตสาหกรรมระหว่างประเทศอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และเป็นแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้หลายประเทศต้องปฏิรูปการศึกษาค่ะ การจัดหลักสูตรและกิจกรรมการเรียนการสอนจำเป็นต้องมีความเป็นพลวัตก้าวทันกับความเปลี่ยนแปลงต่างๆ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ผลักดันให้มีการปรับเปลี่ยนหลักสูตรและกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อเพิ่มศักยภาพการจัดการศึกษาไทยให้พร้อมสำหรับการแข่งขันในเวทีโลกในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สรุปได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง โรงเรียนต้องเป็นหน่วยบริการทางการศึกษาในมิติที่กว้างขึ้น เพราะในปัจจุบันสังคมโลกเป็นสังคมที่ไร้พรมแดนที่มีการติดต่อประสานสัมพันธ์ระหว่างประเทศต่างๆมากขึ้น อีกทั้งการนำไปสู่ประชาคมอาเซียนในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะมีผลต่อการเปิดเสรีทางการศึกษา ซึ่งจะทำให้เกิดการแข่งขันในการจัดการศึกษาของสถาบัน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ดังนั้นในอนาคตโรงเรียนแต่ละแห่งจะต้องมีการแข่งขันด้านคุณภาพมากขึ้น สอง หลักสูตรการเรียนการสอนต้องมีความเป็นสากลมากขึ้น เนื่องจากยุคโลกาภิวัตน์มีการเชื่อมโยงด้านการค้าและการลงทุน ทำให้ตลาดแรงงานในอนาคตต้องการคนที่มีศักยภาพในหลาย ๆ ด้าน รวมทั้งความสามารถด้านภาษาต่างประเทศ การวิเคราะห์ การสื่อสาร คุณลักษณะในการเป็นพลโลก การจัดหลักสูตรการเรียนการสอนจึงต้องปรับให้มีความเป็นสากลมากขึ้น นอกจากนี้การเปิดเสรีทางการศึกษาทำให้สถาบันการศึกษาต่างประเทศเข้ามาลงทุนการจัดการศึกษาในประเทศไทย โรงเรียนควรหาภาคีหรือเครือข่ายในการจัดหลักสูตรนานาชาติ หลักสูตรสมทบ หรือหลักสูตรร่วมกับสถาบันต่างประเทศเพื่อเป็นความสากลของการศึกษา สาม ต้องมีการพัฒนาทักษะการคิดมากขึ้น สภาพสังคมโลกที่มีการแข่งขันสูง ทำให้การศึกษาจำเป็นต้องเน้นการพัฒนาทักษะ ปัจจุบันโรงเรียนยังไม่สามารถพัฒนาทักษะการคิดของผู้เรียนได้ดีเท่าที่ควร เนื่องจากการเรียนการสอนยังเน้นให้ผู้เรียนคิดตามสิ่งที่ผู้สอนป้อนความรู้มากกว่าการคิดสิ่งใหม่ๆ ดังนั้นจึงควรมีการปรับปรุงรูปแบบกระบวนการจัดการเรียนการสอน เพื่อส่งเสริมทักษะการคิดให้มากยิ่งขึ้น สี่ ต้องมีการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมมากขึ้น แนวคิดของทุนนิยมที่มุ่งการแข่งขันมีอิทธิพลทำให้การจัดการศึกษาในโรงเรียนส่วนใหญ่เน้นให้ความสำคัญกับการพัฒนา ความรู้และความสามารถเพื่อความก้าวหน้าในการทำงานและมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ห้า การสอนภาษาต่างประเทศต้องมีประสิทธิภาพมากขึ้น ในยุคไร้พรมแดนนั้นผู้มีความรู้ความสามารถด้านภาษาต่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาษาที่ใช้ในการสื่อสารกันอย่างกว้างขวาง เช่น ภาษาอังกฤษหรือภาษาจีน ย่อมมีความได้เปรียบในการติดต่อสื่อสาร
ต่อไปนะคะจะให้ทุกคนนะคะทำแบบทดสอบหลังเรียนค่ะ เพื่อทดสอบความรู้นะคะ กลุ่มเรานำเสนอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ